สวัสดีค่ะ วันนี้คุณจะมาสาธิตวิธีการปักชำกิ่งลูกอมฟ้านะคะ คุณเคยลงวิดีโอไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นการตัดต่อใหม่ และมีอัปเดตให้ดูด้วยว่าหลังจากที่ชำกิ่งไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เราก็เลือกกิ่งที่เราอยากจะเอาไปปักชำ เป็นกิ่งไหนก็ได้ อย่างน้อยก็ให้มันมีก้านยาวออกมาหน่อย ต้นนี้โดนตัดไปหลายรอบแล้วนะคะ ก็จะมีงอกออกมาใหม่ เห็นไหมคะ ต้นเล็กๆทางนู้น กำลังน่ารักเลย เนี่ยค่ะ ตัดต้นไหนออกมาก็จะดูว่ามันมีก้านยาวพอสำหรับเอาไปปักในดิน ตัดออกไปเยอะเลย เพราะว่าเดี๋ยวก็จะงอกออกมาใหม่นะคะ ยิ่งตัดยิ่งงอกนะคะ ถ้าเราอยากจะขยายพันธุ์ได้เยอะๆ เราก็ต้องตัดบ่อยๆ ปกติคุณจะวางกิ่งทิ้งไว้ให้รากออกก่อนเอาไปปลูกนะคะ แต่ถ้าใครไม่อยากรอก็ไปปลูกได้นะคะ ไม่ต้องทิ้งไว้นาน แต่แนะนำให้ทิ้งไว้สักวันสองวันให้แผลแห้งก่อนเอาไปปลูก เพื่อลดอัตราการเน่า ควรจะเด็ดใบล่างๆออกนะคะ สักใบสองใบ เพื่อที่กิ่งจะได้มีพื้นที่ให้รากงอกออกมา รากจะงอกออกมาตรง ตรงที่เราเด็ดใบออกอะค่ะ ส่วนใบที่เด็ดออกมาก็ไปวางขยายพันธุ์ต่อได้นะคะ แต่พยายามเด็ดให้ใบออกมามีให้มีลักษณะสมบูรณ์แบบนี้ รากและต้นอ่อนจะออกมาตรงปลายใบนะคะ ดังนั้นเนี่ยตรงปลายใบเราจะทำให้หักหรือว่าเป็นบาดแผลไม่ได้เด็ดขาด ค่อยๆบิดแบบนี้นะคะ ช้าๆ แล้วใบก็จะออกมาสมบูรณ์ รากจะออกมาตรงรูที่เราเด็ดใบออกไปนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวคุณจะวางกิ่งทิ้งไว้นะคะ ไม่ต้องรดน้ำเลย ทิ้งไว้สองเดือนแล้วเรามาตามผลกันว่าจะเป็นไงบ้าง สองเดือนแล้วค่ะ ต้นนี้ String of Buttons นะคะ โอ้ย มีรากแล้ว มีดอกด้วยค่ะ กิ่งนี้เรียกว่า Echeveria Citrina นะคะ เมื่อสองเดือนที่แล้วก็มีรากแล้วนะ คุณยังไม่ได้ไปปลูกเลย เห็นไหมคะว่ากิ่งเนี่ยวางไว้ได้นานหลายเดือนนะคะ โดยที่ไม่ต้องรดน้ำเลย ต่อไปมาลุ้นกิ่งลูกอมฟ้ากันค่ะ อื้อหือ กิ่งนี้มีรากเยอะเลย กิ่งนี้ล่ะ <laughs> มีหนวดหลอมแหลมมาก ส่วนกิ่งนี้มีรากพอประมาณ สีชมพูสวยเชียวค่ะ <laughs> กิ่งนี้แทบไม่มีรากเลย อุ้ย กิ่งนี้ไปกันใหญ่ อันนี้ไม่มีรากเลยแม้แต่เส้นเดียว แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราไปปลูกพร้อมกันเลย กิ่งนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน แปลกดี แถวหน้าทั้งสามกิ่งเนี่ยแทบจะไม่มีรากเลย มาดูใบกันค่ะ ก็เริ่มงอกมานิดนึงเนาะ ไม่มีรากนะคะ แต่จะมีต้นอ่อนเล็กๆ บางใบก็เน่าไปแล้วด้วย อันนี้เป็นเรื่องปกติของการวางใบลูกอมฟ้านะคะ ยิ่งเฉพาะเวลาหน้าหนาวเนี่ยอากาศมันจะทำให้งอกช้ายิ่งกว่าเดิมไปอีก เดี๋ยวเอาไว้อากาศเริ่มอุ่นแล้วคุณค่อยมาทำวิดีโอวางใบลูกอมฟ้าอีกทีนึงนะคะ ข้างล่างเป็นดินปลูกผักธรรมดานะคะ ส่วนข้างบนเป็นดินที่ผสมสำหรับปลูกไม้อวบน้ำ คือคุณจะเน้นประหยัด เพราะว่าถ้าจะใช้ดินสำหรับไม้อวบน้ำทั้งหมดเนี่ยมันก็จะใช้ดินเยอะไปหน่อย กระถางนี้เป็นกระถางที่คุณปลูกไปนะคะ ลองเอามือจับดูเนี่ย ตอนนี้รากเดินหมดแล้วนะคะ แล้วเริ่มมีต้นจิ๋วเล็กๆ กิ่งเล็กๆโผล่มาด้วย ส่วนกระถางอื่นเนี่ยเป็นกระถางที่คุณปักชำไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ก็ตอนนี้แตกกิ่งก้านสาขาออกมาเยอะเลยนะคะ String of Buttons กับ Echeveria Citrina ก็เริ่มโตขึ้นแล้วนะคะ ต้นนี้อวบได้ใจมากเลย คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบก็ฝาก subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ